เร่งตกแต่งเรือพระร่วมประเพณีลากพระหลังออกพรรษา ที่วัดหัวถนนตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรัง พบว่าประชาชนหลายคนนำโดยกำนันตำบลนาพระ ผู้ใหญ่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลนาพระ พร้อมด้วยพระสงฆ์และชาวบ้านซึ่งมีฝีมือในงานช่างประเภทต่างๆ ทั้งหญิงและชาย ได้ร่วมกันตกแต่งเรือพระของวัด เพื่อเตรียมใช้ในงานประเพณีลากพระจังหวัดตรัง ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังจัดขึ้นทุกปีหลังวันออกพรรษา โดยในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม ถึง 7 พฤศจิกายน 2566 รวม 9 วัน 10 คืน โดยมีเรือพระจากหลายอำเภอที่ตอบรับเข้าร่วมสืบสานประเพณีแล้วจำนวน 79 ลำ เข้าร่วมกิจกรรมณลานวัฒนธรรมจังหวัดตรังสนามกีฬาทุ่งแจ้ง จึงทำให้แต่ละวัดขณะนี้ต่างเร่งมือในการตกแต่งเรือพระ เช่นที่วัดหัวถนนพบว่าทั้งพระและชาวบ้าน ต่างเร่งมือกันอย่างเต็มที่ในการตกแต่งเรือพระ ซึ่งเรือพระจะเป็นเรือพระลำเดียวกันที่ใช้สืบต่อกันมาทุกปี เพียงแต่จะต้องจัดทำองค์ประกอบใหม่แทนของเก่าเพื่อให้สวยงาม รวมทั้งนำองค์ประกอบเก่าที่ยังใช้ได้มาประดับประดา ตกแต่งใหม่หรือทาสีใหม่ และประกอบใหม่ โดยพบว่าในการจัดทำเรือพระนั้น ทางวัดได้มีการระดมช่างฝีมือในด้านต่างๆ ซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มีความรู้ ความสามารถในด้านช่างต่างๆ มาช่วยกัน ทั้งช่างไม้ ช่างแกะสลักตกแต่ง ช่างกลึง หรือคนไม่ได้มีฝีมือทางช่างแต่สามารถช่วยงานได้ ต่างก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่ หรือนำข้าวปลาอาหารมาช่วยสนับสนุนให้คนที่ทำ ถือเป็นความสามัคคีของคนในท้องถิ่นที่ยังคงผูกพันอยู่กับวัดใกล้บ้าน จึงพร้อมสนับสนุนและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งนี้องค์ประกอบของเรือพระ ซึ่งเกือบทั้งหมดชาวบ้านแกะสลักจากไม้ที่หาได้ในพื้นที่ ทั้งพระพุทธรูป บุษบก ธรรมจักร พญานาคทั้งตัว หรือเฉพาะส่วนหัวและส่วนหาง ทั้งนี้เฉพาะหัวพญานาคจำนวน 3 หัว หากสั่งซื้อจะต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า 300,000 บาท แต่ชาวบ้านใช้วิธีแกะสลักเอง วิมานเมฆเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าเสด็จจากชั้นดาวดึงส์รวมทั้งฉัตรแก้ว ซึ่งที่วัดอื่นอาจจะใช้ไม้หรือผ้ามัดเป็นฉัตร แต่ของวัดหัวถนน ชาวบ้านจะทำจากรวงข้าวนำมามัดรวมกันเป็นฉัตร 5 ชั้นจำนวน 4 ฉัตร เนื่องจากตำบลนาพระ ชาวบ้านนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันยังคงมีการทำนาปลูกข้าวไว้กินเอง ชาวบ้านจึงนำรวงข้าวมาทำเป็นฉัตรแก้ว ซึ่งเมื่อตกแต่งออกมาแล้วก็จะสวยงามมาก นางสาวปราณีเพชรรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านหัวถนนตำบลนาพระบอกว่า ชาวบ้านในพื้นที่พร้อมใจกันทำเรือพระอย่างเต็มที่ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวนาพระ เพราะทุกคนช่วยกันทำโดยไม่มีการจ้าง ไม่มีค่าแรง แต่ร่วมใจกันทั้งผู้นำท้องที่ ท้องถิ่นและชาวบ้านนาพระ ส่วนรวงข้าวที่นำมาทำฉัตรใช้พันธุ์ข้าวจากชาวบ้าน ซึ่งทำเป็นที่เดียวที่อื่นจะทำวัสดุชนิดอื่น แต่เปลี่ยนทุกปีโดยข้าวเก่าก็นำไปให้นกให้ไก่กิน นายปรีดาเดชเหมือน ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลนาพระบอกว่าได้รับงบสนับสนุนจากอบต.และความร่วมแรงร่วมใจจากชาวบ้าน ส่วนเรือจะซ่อมแซมทุกปี โดยใช้ฝีมือของชาวบ้านร่วมกันทำ ใครถนัดงานด้านไหนก็ช่วยกันทำด้านนั้น ผลที่ได้คือได้ช่วยกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป จะได้ไม่สูญหายไป ในที่นี้ไม่ได้หวังเงินรางวัลในการประกวดเรือพระ แต่จะได้ร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป สำหรับงานประเพณีลากพระจังหวัดตรังครั้งที่ 20 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 30 ตุลาถึง 7 พฤศจิกายน 2566 รวม 9 คืน 10 วัน จัดโดยอบจ.ตรัง เพื่อร่วมอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาสืบสาน และถ่ายทอดขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่น ให้อยู่คู่กับจังหวัดตรังอย่างยั่งยืนสืบไป Trangstory รายงาน